สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ บทที่ 1 ของเรานะคะ ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว เมื่อนักเรียนนะคะได้อ่านบทเรียนบทที่ 1 ไปแล้ว เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ต่อไปนี้นะคะเราจะมาอ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะคำที่ 1 นะคะ กติกา คือข้อตกลง ข้อบังคับ กระจ้อยร่อย เล็กนิด เล็กๆ กระตือรือร้น รีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ กรู อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว เช่น วิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม จอกแจ๊ก เสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ ฉันเพล กินอาหารกลางวันใช้สำหรับพระสงฆ์ ชะงัก หยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นักมายากล นักเล่นกล ปฏิบัติการ ทำงานตามหน้าที่ ปฏิเสธ ไม่รับ ไม่ยอมรับ มารยาท กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ล้มคะมำ ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด วิธีการ วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน วินัย ระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ สมาชิก ผู้มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน สรุป ย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป เช่น สรุปข้อตกลง สามัคคี ความพร้อมเพรียง สายลับ ผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จ เสร็จ ถึง บรรลุ สู้ยิบตา สู้จนถึงที่สุด สู้ไม่ถอย อ่านประโยค สามัคคีคือพลัง มารยาทดีเป็นศรีแก่ผู้ปฏิบัติ สมาชิกกลุ่มมดแดงมีน้ำใจต่อกลุ่มมดดำ นักกีฬาต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัด การมีวินัยในตนเองทำให้เราทำงานได้สำเร็จ เราต้องกล้าปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนไปในทางไม่ดี การวางแผนปฏิบัติการล่วงหน้าทำให้งานสำเร็จด้วยดี สายลับจิ๋วประชุมลับเพื่อวางแผนติดตามสุนัขที่หายไป วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะ อักษร3หมู่หรือไตรยางศ์นะคะ นักเรียนสามารถดูหนังสือภาษาพาทีควบคู่ไปกับ ดูวิดีโอของคุณครูได้นะคะ อักษร3หมู่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ เรามาดูอักษรกลางกันก่อนนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว กอไก่ จอจาน ดอชฎา ดอเด็ก ตอประตัก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และ ออ่างค่ะ หลักการจำง่ายๆ ถ้าจะให้นักเรียนจำง่ายๆนะคะ คุณครูก็มี คำมาให้นักเรียนได้จำอักษรกลางง่ายๆนะคะ ก็คือไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง ไก่ณที่นี้ก็จะแทนตัวกอไก่ จอจาน ด้วยคำว่าแจ้ ดิ้นแทนด้วยตัวดอชฎาและดอเด็ก ตายแทนด้วยตอประตักและตอเต่า บนแทนด้วยบอใบไม้ ปากแทนด้วยปอปลาและโอ่งแทนด้วยออ่างค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูมีตัวอย่างคำนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนะคะ กติกา เจ็บปวด ดีกา บ้านป้า ปฏิบัติ ป้องกัน ดำแดง ตกใจ อาการ คำเหล่านี้นะคะ ขึ้นต้นด้วย พยางค์ที่เป็นอักษรกลาง อักษรสูงนะคะ มีทั้งหมด 11 ตัว ประกอบด้วย ผอผึ้ง ฝอฝา ถอฐาน ถอถุง ขอไข่ ขอขวด สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ฉอฉิ่ง คุณครูก็มีคำมาให้นักเรียนจำง่ายๆนะคะ อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน โดยผีจะแทนด้วยผอผึ้ง ฝากจะแทนด้วยฝอฝา ถุง จะแทนด้วยถอถุงและถอฐาน ข้าวแทนด้วยขอไข่และขอขวด สาร แทนด้วยสอเสือ สอสลา และสอฤษี ให้แทนด้วยหอหีบ ฉัน แทนด้วยชอชิงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรสูงนะคะ แข็งขัน ฉุกเฉิน ถิ่นฐาน ฝึกฝน ศึกษา สอดไส้ หาข่าว ผิดถูก ต่อไปมาดูอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 24 ตัว และจะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว เรามาดูอักษรต่ำคู่ก่อนนะคะ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัวนะคะ โดยจะมีพอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอธง ทอทหาร ทอผู้เฒ่า ทอนางมณโฑ ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และฮอนกฮูกค่ะ คุณครูก็จะมีคำให้นักเรียนได้จำอักษรต่ำคู่ได้ง่ายๆเช่นเคย พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พอพานแทนด้วยคำว่าพ่อ และพอสำเภา คำว่าค้าแทนด้วยคอควาย คอคน และคอระฆังค่ะ ฟัน แทนด้วยฟอฟัน ทอง แทนด้วยทอทหาร ทอธง ทอนางมณโฑ และทอผู้เฒ่าค่ะ ซื้อ แทนด้วยสอโซ่ ช้าง แทนด้วยชอช้าง ชอเชอ และฮอนกฮูก แทนด้วยห่อค่ะ ต่อไปมาดูคำนะคะที่ขึ้นต้นด้วยอักษรต่ำคู่ ขมำ เครือญาติ ชมพู เซ็งแซ่ เฒ่าชรา ทบทวน ท้ายซอย ธงชาติ พูดคุย ฟุ้งเฟ้อ ภาคภูมิ ฮวบฮาบ คำเหล่านี้นะคะล้วนเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ค่ะ ต่อไปเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ มีงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา ลอลิง คุณครูก็จะมีคำให้นักเรียนจำเหมือนเช่นเคยนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูแทนด้วยงองู ใหญ่แทนด้วยยอหญิง นอนแทนด้วยนอหนู อยู่แทนด้วยยอยักษ์ ณแทนด้วยนอเนน ริม แทนด้วยรอเรือ วัด แทนด้วยวอแหวน โม แทนด้วยมอม้า ลี แทนด้วยลอจุฬา และโลก แทนด้วยลอลิงค่ะ ต่อไปจะเป็นคำที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมาที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยว เณรน้อย นักร้อง นั่งชาน มนทา มดงาน มอมแมม เมื่อวาน เยาะเย้ย ระฆัง เร่งรีบ ลานวัด วิลา ต่อไปนะคะ ก็มาถึงสุดท้ายกันแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนทบทวนอักษรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรสามหมู่อีกครั้งหนึ่ง อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด 9 ตัว หรือที่เราจำง่ายๆกันว่าไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งใช่ไหมเอ่ย มีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอปะตะ บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง ต่อไปอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด 11 ตัว ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ถอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอสลา สอฤษี หอหีบ ฉอฉิ่ง ต่อไปอักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอระฆัง คอคน ฟอฟัน ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอธง ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ ฮอนกฮูก ต่อไปอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด 10 ตัว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา ลอลิง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แต่บทที่ 1 ปฏิบัติการสายลับจิ๋วของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามตอนต่อไปว่า เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไร คุณครูฝากให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียนในหนังสือภาษาพาทีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ